อ่าใกล้เสร็จหรือยังครับ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้
ตรงนี้ยังไม่ติด
นี่ไงตรงนี้โล่งๆอยู่เลยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เยอะเลย
โอ้โหซันติงติดเก่งจังเลยลูก
ว้า
สวย ข้างล่างบ้างนี่ลูก
ครับ
ว้ายังไม่ติด
ข้างล่างอ่ะข้างล่างโอ้นี่มันอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
นี่มันคืออะไรครับ
อืม จะไม่ติดข้างบน
อ้าวอันสุดท้ายแล้ว ติดฝั่งไหนดี นี่ตรงนี้ซันๆนี่เดี๋ยวป้าจับให้มา
อันนี้คืออะไรบ้า
นี่นี่มาติดฝั่งนี้มา
นี่ดู
อืมเอาไว้อย่างนี้แหละครับติดไว้อย่างนี้แหละ
สุดท้ายได้เหลือตั้งหลายอันค่ะ เนี่ยค่ะ
บ๊อบบ๊อบช่วยติด บ๊อบช่วยติด
ครับไม่ช่วยไม่ช่วยเดี๋ยวป้าแค่จับให้นะหนูติดเองนะ อืม
เหลือเยอะไหมครับ
เจอ
เอากระดิ่งติดข้างล่างบ้างไงลูก
ขึ้นมาติดติดตรงนี้ป่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ หาลูกเหรอครับ
อ่ะจะจับให้นี่อ่ะจับให้อ่ะหนูใส่อันนี้ป้าจับให้อ่ะนี่ โอเคเก่งมากครับ นี่อันนี้อ่ะ กระดิ่งมาแขวนอันนี้อ่ะ
เกี่ยวเอาลูก
นี่กระดิ่งทำอย่างนี้ไม่ไม่
ไม่
นี่กระดิ่งเนี่ยมันใช้เกี่ยวอย่างนี้ทันตันดูอ่ะป้านี่มันเกี่ยวไหนเกี่ยวเลย เอาป้าจับให้หนูเกี่ยวอ่ะเกี่ยวดีๆ นี่ปึ๊บ นี่แค่นี้เองอยู่แล้ว
โอ้โหใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อ้าวเกี่ยวอันอื่นบ้างไหม นี่แบบป้าทำให้นั้นเกี่ยวไม่ได้นี่อ่ะ อ่ะป้าจับให้เกี่ยว อืมแค่นี้เองอยู่แล้ว อุ้ยหล่น อ่ะหมุนก่อนหมุนก่อนหาก่อนเกี่ยวอันไหนดีนี่เกี่ยวอันนี้ดีกว่านี่ สั้นๆนี่ อ่ะอันนี้มันต้องทำโค้งๆก่อนเดี๋ยวป๊าทำให้นะอ่ะมาเกี่ยว จึ๊บปล่อยอ้าว เอาใหม่
ไม่ป๊าป๊าไม่ต้องจับ
อืม
ป๊าไม่ต้องจับ
อ่ะอยู่แล้ว
แล้ว
อุ้ยฝั่งนี้ไม่มีกระดิ่งเลยเนี่ยนี่ฝั่งนี้ไม่มีกระดิ่งเลยนี่อันนี้ว่างอ่ะ ป๊าป๊ารูดให้ก่อนมันอย่างนี้มันยังเกี่ยวไม่ได้มันยังไม่งอ
ห้า
นี่เอานี้ไปเกี่ยว